สวัสดีครับ เจมาโตกกลับมาแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาพร้อมกับสองกิจกรรมนะครับ ก็คือตู้ปืนนะ ตู้ปืนใหม่ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นกางเกงปีกนกแดงนะครับ ที่สายไฮไลท์ชื่นชอบนะ ถามกันเข้ามา เยอะมากนะครับ ถามกันเข้ามาเยอะมากว่าตัว กางเกงปีกนกแดงเนี่ยจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับ วันนี้ก็ได้โอกาสในการกลับมาแล้วนะครับสำหรับกางเกงตัวนี้ ซึ่งตัวปีกนกแดงขอเปิดชีตแป๊บหนึ่งนะครับ ลืมนะครับ ลืมเปิดโพย ซึ่งตัวปีกนกแดงอันนี้นะก็จะมาเริ่มขายตั้งแต่วันที่สองนะครับสองมกราคมนะไปจนถึงวันที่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  แปดมกราคมนะสองถึงแปด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ดวันด้วยกัน ทั้งผู้ชายผู้หญิงมาหมดเลยนะมาในกิจกรรมเดียวกันด้วย แล้วก็มีของอย่างอื่นอีกด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง มารีวิวชุดก่อนดีกว่า กางเกงปีกนกอันนี้ก็เป็นกางเกงปีกนกที่เปลี่ยนสีมานะครับ จากกางเกงปีกนกเก่าที่เป็นสีฟ้า ตัวนี้ก็เป็นปีกนกแดงนะ เพิ่มเขาเรียกว่าเป็นอีกเฉดสีหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้ใส่ชุดแนวสีฟ้า อยากใส่ชุดแนวสีแดงก็มาเลือกใช้ตัวนี้ได้ นี่คือของผู้หญิง ใส่ให้ได้ชื่นชอบนะ ส่วนของผู้ชายจะเป็นอะไรก็เหมือนกันนะ ต่างกันนิดหน่อย ต่างกันที่ทรงนิดหน่อยนะครับ จะเห็นไม่ค่อยชัดขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยนเสื้อให้นิดหนึ่ง โอเค นี่เห็นชัดแล้ว นี่ ตัวนี้นะครับ นอกจากนั้นมีอะไรอีกบ้างนะครับ ที่อยู่ในกิจกรรมอันนี้ของเด็ดๆแล้วกันนะครับ ของเด็ดๆก็จะมีกระเป๋านะ กระเป๋าที่เรียกได้ว่าเป็นกระเป๋าระดับสีแดง นี่ Green Dragon Wing นี่คือเลเวลหนึ่งนะครับ เป็นปีกมังกร นี่คือเลเวลสอง ปีกก็จะอลังการขึ้นมานิดหนึ่ง นะ นี่ งั้นนี่คือเลเวลสาม ความอลังการสะบัดบกนิดสะบัดหน่อย เอฟเฟกต์ ตึมๆนะ บอกเคยใส่ไปนี่เน้นความสวยงามนะ นี่โชว์ เมื่อกระโดดอย่างต่อเนื่องจะมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วย ก็คือตอนที่น้องวิ่งไปแล้วกระโดดกระโดดกดกระโดดกระโดดเนี่ย มันจะเขาเรียกว่า มีปีกบินได้นะแต่บินไม่ได้จริงๆ มันจะขยับปีกเฉยๆ ขยับปีกปุงปุง สำหรับตัวนี้ อีกอันหนึ่งที่จะอยู่ในตู้เดียวกันก็คือตัว skin ระเบิด เอ้ย skin ice wall ประตูนรกตัวนี้เท่ๆไป จะเป็นลายยักษ์ ทั้งหมดนี้อยู่ในกิจกรรมเดียวกันนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมกาชานะ หมุนยังไงจะมีหมุนสองราคาแล้วก็จะมีของพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งอันหมุนอันแรกคือสามสิบเก้าเพชรอันที่สองคือห้าสิบเก้าเพชร ถ้าน้องหมุนแบบห้าสิบเก้าเพชรเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสได้ไอ้พวกกางเกงปีกนกอะไรพวกนี้ของที่เป็นของแบบดีๆอ่ะนะครับถ้าหมุนสามสิบเก้าเพชรก็มีโอกาสออกเหมือนกันแต่ว่าโอกาสออกจะน้อยกว่า ห้าสิบเก้าเพชรโอกาสออกของพวกนี้ก็จะเยอะกว่านะครับแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าใช้ boost นะครับหรือว่าการซื้อโอกาสเพิ่มเติมราคาสิบเก้าเพชรตอนที่น้องกดซื้อโอกาสเพิ่มไปเนี่ยมันจะบอกว่าโอกาสที่น้องได้เพิ่มจะมากปานกลางหรือน้อยแต่ว่ามันจะมากกว่าปกติอยู่แล้วนะถ้าสมมติน้องหมุนห้าสิบเก้าอ่ะแล้วน้องกด boost มันเขียนว่าน้อยก็จริงแต่ว่ามันจะบวกกันเพราะฉะนั้นมันจะเพิ่มขึ้นอยู่ดีไม่ใช่ว่าน้องบอกเอ้ยพอพอผมกด boost ได้น้อยแล้วแสดงว่าโอกาสได้ผมน้อยลงหรือเปล่าไม่ใช่นะครับโอกาสได้น้อยหมายถึงว่ามันเพิ่มมาให้แต่ว่ามันอาจจะเพิ่มให้นิดนึงก็มาบวกกับตรงนี้อยู่ดี อันนี้ก็อาจจะเพิ่มให้กลางๆก็มาบวกอยู่ดีเพิ่มให้มากก็มาบวกอยู่ดีนะครับซึ่งสูตรในการเปิดก็แล้วแต่คนเลยบางคนบอกว่าเออผมไม่สนใจพี่ผมเปิดสามสิบเก้าเพชรรัวๆเดี๋ยวผมก็ออกนะบางคนจะบอกว่าผมกดห้าสิบเก้าเพชรเดี๋ยวผมก็ออกบางคนจะมาแบบผมขออัตราต่ำแล้วเปิดแบบแพงอัตรากลางเปิดแบบถูกอัตราแพงเปิดแบบถูกอะไรก็ ก็แล้วแต่น้องแต่ตามหลักจริงๆนะตามหลักจริงๆมันก็ควรจะเป็น อัตราเพิ่มมากแล้วก็เปิดแบบแพงมันก็จะโอกาสออกได้กางเกงปีกนกอะไรพวกนี้ได้เยอะกว่านะครับ อันนี้คือกิจกรรมที่หนึ่งกิจกรรมที่สองนะก็จะเป็นตู้ปืนนะตู้ปืนใหม่ก็จะมาแล้วตั้งแต่วันที่สองนะไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปด โดยตู้ปืนเนี่ยจะเป็นซีรีส์เดียวกันนะ Phoenix Knight นะจะมีสองอันอันแรกก็คือตัวเอ้ยแต่มันจะเข้าตู้แค่อันเดียว อีกอันหนึ่งจะไม่เข้าตู้นะอีกอันหนึ่งก็จะไปอยู่ในกล่องซึ่งข้อดีของการซื้อในตู้ก็คือน้องจะได้ปืนที่การันตี นี่นะครับ อันนี้ของเก่าบวก damage กับแม่นยำของใหม่บวกความเร็วในการ reload กับ magazine ซึ่งต้องบอกว่าดีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะอูซี่นี่ปืนกระสุนหมดไวเหลือเกินนะฮะถ้ามี magazine มาให้เนี่ยก็จะดีมากๆนะครับแล้วก็ตัวอัตราการ reload ด้วยนะนอกจากนั้นนะครับเท่นะเป็นไฟสีฟ้าตัวนี้ เป็นนกฟินิกซ์สีฟ้านกน้ำแข็ง ตัวนี้นะครับอยู่ในตู้นะตัวนี้อยู่ในตู้ก็อยากได้ก็ใช้ตั๋วม่วงไปสุ่มกันได้นะเพราะว่า ช่วงนี้ก็แจกแจกตั๋วเยอะ ส่วนอีกปืนหนึ่งนะปืนนี้ ปืนนี้จะอยู่ใน กล่องหลังจากที่ตู้นี้หมดแล้วนะครับของเข้ากล่องก็จะมีปืนนี้เข้ามาด้วย ข้อดีของปืนในกล่องก็คือน้องมีโอกาสจะใช้พวกส่วนลดในการซื้อได้นะครับแต่ว่าข้อเสียของในกล่องก็คือไม่มีการันตีนะครับถ้าน้องดวงซวยน้องจะเปิดเท่าไหร่ก็ไม่มีการันตีแต่ว่าถ้าปืนในตู้เนี่ยมีการันตีแน่นอนนะครับ ลายเดียวกันนะครับเป็นลายนกสีฟ้า นี่นกน้ำแข็ง บวกอัตราในการยิงหนึ่งแล้วก็เจาะเกราะหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครบอกว่าอัตราในการยิงสองผมว่ามันเยอะไปพี่ผมขอหนึ่งก็พอก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าบวกเจาะเกราะเนี่ยแรงนะเจาะเกราะยิงคนใส่เกราะสองแรงมากๆนะบอกไว้ก่อนนะเผลอๆแรงกว่า บวก damage ด้วยซ้ำ ผู้เล่นบางคนอาจจะไม่ค่อยชินกับเจาะเกราะเพราะเป็น status หรือว่าเป็น stat ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ทีหลังนะอาจจะคิดว่า damage เนี่ยแรงแรงแรงแต่ความจริงแล้วอะ damage มันแรงกับคนที่ไม่มีเกราะเกราะหนึ่งหรือว่ายิงแขนยิงขาแต่ถ้าเกิดเกราะสอง สาม สี่ขึ้นไปพี่บอกเลยว่าเจาะเกราะแรงนะครับแรงมากๆโดยเฉพาะปืนไหนก็ตามที่เราคิดว่าจะเป็นปืนที่เราใช้ช่วงท้ายเกม ให้เน้นค่าเจาะเกราะมากกว่าค่า damage เพราะว่าอะไรเพราะว่า Free Fire อ่ะเป็นเกมที่หาของง่ายเกราะสองเกราะสามเกราะสี่หาได้อยู่แล้วนะครับเกราะห้าหาได้อยู่แล้วนะครับ อาอาจจะต่างกับเกมบางเกมที่เกราะหนึ่งเกราะสองบางทีก็ใช้ไปกลางเกมอะไรเงี้ยซึ่ง Free Fire เกราะหนึ่งเกราะศูนย์เกราะหนึ่งเนี้ยมันใช้แค่ต้นเกมแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าปืนไหนน้องคิดว่าจะใช้ตั้งแต่ช่วงกลางเกมไปจนถึงท้ายเกมเนี้ยใช้เจาะเกราะดีกว่าใช้ damage นะครับอันนี้บอกไว้นะเป็น trick แต่ว่าปืนนี้ยังไม่มานะปืนนี้อยู่ในกล่องนะครับยังไม่มานะครับปืนที่อยู่ในตู้ก็จะมีแค่ตัว อูซี่ ตัวนี้นะครับอูซี่ตัวนี้ อลังการงานสร้าง ส่วนกิจกรรมของฟรียังมีอยู่นะใครที่ยังไม่ได้รับของฟรีนะครับวันนี้วันที่หนึ่งนะครับแล้วก็พรุ่งนี้วันที่สองนะครับวันนี้ยังรับเยติกันได้อย่าลืมเข้าไปรับเยติเยติเยติแล้วก็ผลิตคริสตัลด้วยส่วนพรุ่งนี้วันที่สองก็ยังมีกิจกรรมอ่าให้เล่นเพื่อรับของฟรีกันเยอะแยะมากมายใครที่ยังเล่นไม่ครบรีบไปเล่นซะนะครับรีบไปเล่นซะนี่ ยาวๆไปนะยาวๆไปชวนเพื่อนก็ชวนได้แล้วนะครับวันนี้อย่าลืมไปชวนกันนะตุนเพชรกันเข้าไป สำหรับวันนี้ไปแล้วดีกว่านะครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube เหมือนเดิมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย